ชมสวนยาง
ครับ
ของลูกชายใช่ไหม
ลูกชาย
มีจำนวนกี่ไร่นะครับ
ปีที่สามสิบไร่
สามสิบไร่
ครับ
ปลูกมากี่ปีแล้วครับสวนยาง
นี่นี่ปีที่ห้าครับ
ปีที่ห้ากรีดหรือยังครับ
ปีแล้วครับ
กรีดแล้วเริ่มกรีดตั้งแต่ปี
ปีสี่ครับ
ปีที่สี่ ตอนนี้ ที่เขาจะพาไปชมนะครับ ปลูกในภาคอีสานนะครับตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
จังหวัดอุบลนะครับ เดี๋ยวจะนำชมครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวนี้วันนี้ปีนี้
ครับ เรากรีดตอนใช้เวลากรีดตัวช่วงกลางวันคืนครับ
กลางคืนครับสอง
ช่วงกลางคืน
ครับ
กลางคืนตั้งแต่กี่
ตีสองครับ
ตีสองจนถึง
นี่ก็ตีสองตีสี่ก็เลิกแล้วหมดแล้ว
ตีสี่เลิกหมดแล้วแล้วเก็บยางตอนไหนฮะทีนี้
ตอนนี่ละโมงเช้าเนี่ย
อ๋อวันต่อมา ค่อยมาเก็บ
วันเดียวกันแหละ
วันเดียวกัน กี่โมงนะฮะ
สองโมงครับสองโมงเก็บแล้ว
ประมาณแปดโมงเช้านะครับสองโมง ก็จะมาเก็บเก็บแล้วได้ขนาดไหนฮะเต็มไหมได้
มาเก็บ
รู้สึกได้ถ้วย
ครับก็
ก้นถ้วยค่อน
ครับพ่นเลย
เกือบ
เกือบเต็ม
เกือบครึ่งฮะเกือบเต็มเกือบครึ่งครึ่ง
เกือบครึ่ง นี่ก็ กินยังไม่มากนั่นแค่ พันสามร้อยยังวันหนึ่งสี่ สี่สิบถึงห้าสิบแผ่น
สี่สิบถึงห้าสิบ
ครับแผ่นครับ
แผ่น
ครับ
อ๋อวันหนึ่ง
วันหนึ่ง
อ๋อวันหนึ่งได้สี่แล้วก็เอามามาทำเป็นแผ่นเลยใช่ไหม
เป็นแผ่นครับ มันก็ถึงห้าสิบกิโลนะวันหนึ่ง
วันหนึ่งห้าสิบ ก็แสดงว่าโอ้ได้เยอะนะ
เยอะเหมือนกัน
ยางออกเยอะยางออกเยอะครับผม
ออกเยอะออกเยอะ
แล้วตอนนี้เป็นช่วงที่พักหน้ายาง
พักหน้ายางครับ
พักไปกี่เดือนฮะหรือกี่วัน
มันก็แค่สองเดือนครับ
อ๋อช่วงเพราะภาคอีสานมีหน้าแล้งใบร่วงเขาก็
พอใบมันร่วงครับ เออถ้าใบนี่ก็ปลูก
มีใครมาให้ความรู้บ้างฮะได้
ยังยังไม่มีเลย
ยังไม่มีแต่ลูกชายเป็นลูกชายเคยทำ
เคยทำ เพิ่งจะทำเหมือนกันลูกชาย
อ๋อ อ๋อแต่เคยทำ
ครับเขาที่ ที่เมื่อกี้นี้พวกกยเขาฝึกให้
กยมาฝึกให้นะครับ ใช้มีดแบบไหนฮะมีดมีขายตามท้องตลาด
สองตลาดมี
ต้องมาฝนเพิ่มไหมฮะ
เขาจะต้องมีวิธีการลับมีดให้คมใช่ไหมครับ
เนี่ยอย่างนี้นี่เสียแล้วนี่
เริ่มแรกยังเริ่มยังไม่เคย
นะ แต่ยังไม่เคยเสียครับนะฮะงั้นต้องมี
ยังไม่เคย นี่ นี่เพิ่งปีนี้ยังไม่เรียนไปเลย
ครับผม เอ่อถ้าจะรังเกียจไหมฮะถ้าจะมีใครมาขอคำแนะนำในวิธีกรีดบ้าง
ไม่ครับ
ไม่เนี่ยเห็นไหมฮะ
แนะนำไม่ได้เลยครับ
คือเราเป็นชาวบ้านจริงๆ
ครับ
ที่มีน้ำใจ ยังสามารถที่จะฝึกเห็นไหมฮะ
ฝึกให้เลยมาเลยมาดูเลยครับ
นี่คือน้ำใจนะครับน้ำใจของเจ้าของเจ้าของสวนแห่งนี้ก็เป็นผลบุญ
ครับน้ำใจ
ที่ได้รับผลสำเร็จนะฮะถือว่าได้รับผลสำเร็จ
ครับ ผลสำเร็จแล้วครับ
ครับผม
ว่าหมู่บ้านนี้ยังไม่มีใครปลูกเลยนั่น
เป็นเจ้าแรก
เจ้าแรกเลยนั่นเพิ่งปลูก
ครับ
แต่ก่อนเขาปลูกเขาว่าโอ้ย ปลูกยูคาดีกว่าเขาบอก
ครับเป็นที่ เชื่อใจได้ครับเพราะผมก็
ครับ
รู้จักมานานเหมือนกัน ตั้งแต่แนะนำให้มาซื้อที่
ครับ
แถวๆนี้เพื่อจะทำสวนกัน
ครับ
นะฮะ แต่ทีนี้ พี่คนเขาอยู่ที่นี่มาตลอดโดยตลอดมาเป็นระยะเวลากี่ปีครับ
ครับ สามสิบกว่าปีแต่ว่าซอสิบเก้าให้เลย
เห็นไหมสามสิบปีแล้ว
ครับ
ผมได้มามีโอกาสมาชมความสำเร็จของพี่
ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ครับ และพี่ก็จะพาไปชมวิธี ทำยางเป็นแผ่นนะครับ ซึ่งถ้าถ้าไม่มีการศึกษาการเรียนรู้หน่อยนะครับ ไม่มีความชำนาญเนี่ยไม่ทำก็จะไม่ได้ผลใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ผลไม่ได้
ไม่ได้ผลแล้วก็
ปลูกทำทำได้นะแต่ปฏิบัติได้หรือเปล่า
แล้วก็มีเป็นเกรดเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเกรดยางขนาดนี้ อบยางได้ขนาดนี้จะได้ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมฮะเขาจะมีใช่ไหมฮะ โอเคครับ